มะกรูดค่ะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านโป่งเนี่ยขายโลละ 25 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นยาสระผมค่ะ ก็เอาเปลือกนะคะ เปลือกมะกรูดเนี่ยนะคะ เอามาแช่ในน้ำร้อนต้มสุกต้มเดือดเลยนะคะ ต้มเดือดเลย 2 วันค่ะเพื่อนๆ ทิ้งเอาไว้ 2 วัน ก็จะได้เป็นน้ำเหลืองๆแบบนี้ หอมมากเลยค่ะ ก็ทำให้ได้อโรมาเทอราปีนะคะ หอมรอบบ้านรอบทิศเลยนะคะ เราก็เอามาปั่นก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆอ่ะไม่อยากได้กากมันนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้แค่น้ำสเปรย์ผมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะเอากากด้วยนะคะ ก็ใส่1 ต่อ 1 อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเข้มข้นมาก อันนี้เป็นเครื่องปั่นค่ะ เครื่องปั่นมือใช้สะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สะดวก อ๋อ อันนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็ดีนะคะเพื่อนๆทำให้เราได้ออกกำลังกายกล้ามแขนนะคะ เห็นไหมคะ แขนเป็นมัดๆเลย <laughs> กล้ามเป็นมัดๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าฟิตเนสนะคะ เพื่อนๆออกกำลังกายแขนของเรานะคะทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันแขนแข็งแรงแน่นะคะ เป็น medical lifestyle ค่ะเพื่อนๆก็ได้ทั้งสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นยาสระผมจากมะกรูดนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เราก็เอามากรองค่ะ นี่เอาออกก่อนนะคะ มากรองเอาน้ำนะคะเพื่อนๆ กรองเอาน้ำเนี่ยมันก็จะได้น้ำมะกรูดนะคะ เหลืองใสเลยนะคะเพื่อนๆ เหลืองอ๋อยเลยไม่ใช่เหลืองใสนะคะ เหลืองอ้อยเลยนะคะ นี่เราก็จะได้มะกรูดนะคะ เอามาสระผมค่ะเพื่อนๆ โอเค ส่วนเปลือกมะกรูดอะ เปลือกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาทิ้งไว้แห้ง เป็นอโรมาเทอราปีนะคะ ส่งกลิ่นหอมแบบรอบบ้านเลยนะคะ เอาไว้ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัวอย่างเงี้ย หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเดือนๆก็ยังมีกลิ่นอยู่นะเพื่อนๆ ขนาดเราคั้นเอาน้ำออกมาแล้วนะคะ น้ำเนี่ยเราคั้นออกมาทำเป็นน้ำยาสระผมนะคะ ส่วนเปลือกเนี่ย เราก็ยังเอามาเป็นเหมือนเป็นอโรมาเทอราปีนะคะ นี่หอมมากค่ะเพื่อนๆ หอมจริงๆ ทิ้งไว้เป็นเดือนๆก็หอม อันนี้ก็จะตั้งไว้ในห้องครัว ในมุมโต๊ะทำงานนะคะ ก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็หาขวดมาใส่นะคะ เอาไว้สระผมค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ได้น้ำยาสระผมจากมะกรูดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เลิศไหมคะ เลิศไหมคะ เราก็ไม่ต้องใช้แชมพูนะคะ นี่ค่ะ บีบเอาน้ำนะคะ ชีวิต <laughs> ไม่มีคำว่าเหงา เหงาไม่มีเลย <sighs> เพราะว่าธุระเยอะมาก ธุระเยอะมากจริงๆ มีกิจกรรมให้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่มีเวลาเหงาเลยค่ะ หอมมาก มะกรูด หอมจริงๆ อันนี้เป็นน้ำยาสระผมมะกรูดแช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็ทำน้ำยาสระผมเองจากมะกรูดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอาแช่หัวทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้